สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมิวรัชฎาพรลําเพลินโชว์ Official ค่ะ ตอนนี้น้องมิวกะมาถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วค่ะทุกคน นี่เลย มาหอดแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังสิย่างลงไปเบิ่งนะคะ ว่าทีมงานกำลังเฮ็ดหยังอยู่นะคะเอ่อบรรยากาศกำลังฝนตกเนาะค่ะเอ่ออาจสิชื่นแชะแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้เฮามากันด้วยใจนะคะแล้วก็มีศิลปินมากมายหลากหลายคน มาเอ้าน้องโซเฟียกลับมาหอดแล้วค่ะพอดีเลยนะคะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่ามีใครมาบ้างนะคะ ไป
ตุ๊กตาให้อุ๋งอิ๋ง
เออเอาตุ๊กตาไปให้อุ๋งอิ๋งนั่
มันมีกี่ตัว
อย่าอย่าเพิ่งเอาลงก็ได้มั้งหรือเอาไปทีเดียวเลยฝน เพราะว่ามันค่อยไม่จืน
ฝนซาแล้วเด้
เออฝนซาแล้วก็ไป ไปแล้ว
เอา มันมีสองตัวเด้
มันมีตัวเดียว เอาเอาเอาตัวที่เรากดตั้งใจกดวันนั้นอะใช่แล้วตาเด ไปเราไปกันเลย ว้าว
ทำไมมันจื้นจังเลย
เรายกเกิบนะ แล้วเราค่อยไปล้างทีเดียวเพื่อนว่า ใครอยู่มันเป็นดินทรายบ่ติดดอก เดี๋ยว เดี๋ยวนะเราถึงบ้านน้องแล้วครับทุกคน แต่เราจะค่อยๆเดิน ฮะ เออ ดินแห้งไปทางพุ่นละอุ๊โอ้โอ้อุ๊อุ๊ว้าย
ทางนี้เรียนไปนี่ทางนี้ก็ได้เอื้อมีเนี่ย
ไปทางพุ่นไปทางพุ่น
นี่ทางนี้นี่
เออ ต้องไปหาหมองล่างตั้งเกือบ เดี๋ยวขออนุญาตล้างเซตเกือบก่อนนะคะ สืบเนื่องจากว่า แถบซอกเครื่องยางเครื่องหิวส่งไปพี่อบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแป้สวัสดีค่ะอุ้ยผู้ไหลมา เจอกันแล้ว ห้องแต่ละโรงเรียนมันมา
แม่นค่ะ
อ๋อ ไปเบิ่งข้างในบ้านค่ะ
ปีนี้เหลือจักปีว่าซั่นนี่น่ะ
เอะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา
อบแอบอบแอบฉันห่อแฝด
ฝาแฝดฝาแฝด
ฝาแฝดอบแอบ
เลยกลายเป็นแฝดสามบ่
แฝดสามเหมือนมาก
เจ้าก็ใจสาสาแต่คนมาคือผู้นั้นผู้นี้เนาะผู้จัดการผู้นั้นก็ว่าคือข่อยผู้จัดการผู้นี้ก็ว่าคือผู้นั้น
คือกันบ่
ไม่อยากที่เต้นก็เต้นเป็นยังสิถามเป็นยัง
เจ้ากูสิเต้นไปยังไงเพียงยังไงกูยังบ่ฮู้จัก
เดี๋ยวประเด็นก็คือไอ้บ้านเอาไว้นะไม่ได้แก้มเต้นบ่ถือเลยแม่
แต่ว่าบอกประเด็นก็คือมึงเหี่ยวแตกเฮ็ดหยัง
เอ้า เด็กหญิงปอมแปมเปอร์เปอร์ไปไหน
ว่าให้เต้น
โอ้แสดงว่าสตาร์ทรถให้เปอร์เปอร์ตี
ขออนุญาตนางเบิงเด้
เนี่ย
โอ้
อ
ว่าเขาจะไว้แถวหลังกูสิพาก่อนกูสิพาอันนี้ไปนี่เด้
เอาเป็นอย่างซุ่มเจ้าคือใส่ชุดเป็นแพ็คคูแพ็คคู
อีสองอีนี่ล่ะมันสิพาก่อน
เอา
อันนั้นกับครู
บ่ได้นะ
แต่ว่าสู้กับสามัคคีกันแน่เด้อสู้เบิ่งกันแต่ก็สู้เบิ่งกันแน่เด้อกูจะให้สองโตสู้อยู่แถวหน้า
เจ้ามาใจขึ้นล่ะทำไม
เฮ้ยแม่เดี๋ยวก็มาอยู่แถวหน้า
ป้าเจ้าก็ให้เกียรติหลายใช่ไหม
บ่ บ่กูเฒ่าแล้วกูไปอยู่ข้างหลังดอกกูสิไปเศร้าฝ่าเศร้าบอก
หนูสิอยู่ทางหน้าเลยหนูสินั่งเบิ่ง
กูเป็นกองแตก
อันอันนี้
เอาเด้อมาเอาเด้อ
อันนี้ตกลงกันละตี
ขออนุญาตเต้นบ่เป็น
ได้
แต่กูดู
คือสิมาได้สิบแท้
แดนเซอร์มันจะเข้าเมืองไงมีแต่คนแดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์
พี่น้องคะร่วมแล้ว มาเบิดแล้ว
พักพักกระติบเก่าเนี่ยลูกไม่ได้บอกคุณบอกเอองดกินข้าวได้อช่วงนี้งดกินข้าวอ่า
ฝรั่งหน่อยก็มาแล้ว Hello hello
เหนียวกับ
Hello how are you How are you ฝรั่งน้อย
อ่าอันนี้นะมาแม่
come on please Hello hello
นี่
Hello มากินข้าวมากินข้าว
แม่ก็บอกกล้องหน่อยไปสั่
ฝรั่งหน่อยฮัลโหลฮัลโหลมากินเลย
Hello hello
เว้าเว้าดูปกติปอแปมก็เป็นคนเว้าภาษาอังกฤษได้อยู่เด้เนาะ
Hello okay thank you ตุยบะ
โอ้ ย
คุณยูซีเมีย
โอ้ ย
นี่ไงเอานี่ไปเอากล้องหน่อยไปนี่
คุณครูสอนมาสำนีเนาะ
มึงโทษคู่เหรอ
Good morning teacher
เออ
Morning
I'm fine thank you and you
หาเรื่องมึงมาบ้าเลย
Thank you sit down
หาแล้วพี่
ฮาเลมมึง
หาเลย
เออ
แม่สวัสดีค่ะ
เอารุ่นรุ่นแม่หน่อยเพิ่นสอนภาษาอังกฤษเป็นจังไหน
เออ
ล่ามปามเด้อมึงนี่เนาะ
Good morning teacher ก็จะคืออะไรล่ะได้ซ้ำนี่
เอาก็ใส่เสื้อคู่
แหมตัวเองไม่คู่เลยเนาะ
Good morning teacher
บ่ได้นัดกันเด้เนาะ
คนละลายแต่ว่าสีเดียวกันเลย
เขาบ่ได้นัดกันเด้เนาะ
เออ
Morning
เอว
Hey
เออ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 
นี่เด้ คุณครูภาษาอังกฤษน่ะ
Hello
Hi
How are you today
Fine
ว้า
นี่ยังก็แม่
บอเพิ่นเว้าแบบแบบฝรั่งวัยรุ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ได้เว้ายาว
Fine ใช่ ไม่ไม่ต้องมี I'm fine
บอก
เพิ่นแบบ
อะไรอย่าง
เออ
ฝ้าย
เงี้ย
เออเออ
ป้าป้าคุณรักดี
แม่
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอันแม่นเก็บคือเนาะ
อันลูกพ่อตอนใช่ว่าเอาเด้อ เอามันอะไรมา
เดี๋ยว
มันคือแมวหน่อย
เดี๋ยวภาษาหยังก็ว่างัน
ไม่มันแบบภาษาสั่นๆภาษาเสมอเลย
เออ ใส่เอ็กเซนเข้าไป
แต่ว่าคนไทยเขามีลูกคอไง
เออเออ
เออ
เออ
ว้าย
เฉพาะมึงผู้เดียวทักหลังจะได้หัวเราะ
เสียงเศร้า
Are you okay? Yeah, ready go, ready go, ready go.
เออ
ได้ซ้ำนี่ล่ะเรียนมาซ้ำนี่
หนูเรียนมาหลายอยู่
เอาคืนกูไปเหมือนแล้ว เฮ้ยแม่ออกกันจ้าจังงงอยู่
กูกับสอนเยหลายอยู่หลายเยได้ซ้ำนี้ก็ยังมาเยี่ยมมาซ้ำนี้
จะมาได้เสียหาสิบ จะว่าฝนตกแห้งจะว่าเศร้าตกเลยจะว่าเห็นลุงกินน้ำจะว่ามันเศร้าหรอ
เห็นมาก็เห็น
ใช่ไหม
ใช่ มันจะเห็นได้ไงมันนอนมาทุกท่าน
ฝรั่งหน่อย
เอาแห้งมาล่ะ
And what is your name?
ไม่ได้ดีบ่ได้เอาหอนแห้งมา
What is your name?
ต่อพวก
วัดอิบบ่ค่ะ
What is your name?
โซเฟียจ้ะ
Oh, Sophie.
เออเออเออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
How how old are you?
เออ
มึงเห็นว่าแม่ตอบว่าหันเอาแม่
เออเออเออ
สิบสามจ้ะ
ไฟอีกแล้วเนี่ยแม่ไฟมันมีสองกรณีนะ
เอาอายุ
ควยน้อยกับ <laughs> สบายดี
ไฟนิกกี้กับไฟโอ
เออโอเคว้าวว้าวว้าว very good thank you bye bye
เออ
ช่างเนี่ย
ชอบไปเนาะมาท่านได้สิเว้าฝรั่ง
อัน อันสำเนียงนี่นี่เป็นสำเนียงที่แบบว่าเวลาครูสอนนี่นอนนอนเว้น
แม่
ครูภาษาอังกฤษ
นั่นนะ
แม่แม่ว่างตอบคำถามลาก่อน
ยาย ข้าวเจ้าอยู่นั่นข้าวเหนียวอยู่นี่แต่ว่า
เออเออ
แม่ลาสิเว้าลาสิเว้าเรียงให้ฟัง
ยายไม่
เออเออ
ลาไปพัทยา
เออ
บันนีลากับไปเซเว่นแล้วก็ไปกับพี่เล่นี่ล่ะคือไปเล่นหาดไหมไปเล่นหาดพัทยา
เซเว่นทุก
เออเออเออ
บ่ บันนี้พี่เล่เขาเซเว่น
จ้ะ
อืม
ลายืนอยู่ข้างหน้ามันถามว่าอายุบุ้มบุ้มเอ้ยอีหยังอายุบุ้มบุ้มวะนี่แหละเจ้านอนเจ้าบนนี่แหละอีหยังอายุบุ้มบุ้ม
เออ
อัน no no no
เออ เออโน่ไว้ก่อนโน่ไว้ก่อนเออ
no no บุ้มบุ้ม no ไปก่อนญาติเขาถามนะนะก็เลยว่าอีหยังว่าอายุบุ้มบุ้มมันคืออย่างว่าบุ้มบุ้มเอ้า
เออเออโน่ไว้ก่อน
คันเป็นเอี้ยคันเป็นเอี้ยอันแรกเด้อ
เออ
อ่ะ
คันเป็นเอี้ยคันถามจังสันเด้อ
เออ
เอ๊ะนมกูหน่อยบ่สิว่าจังซี่
อายุบุ๋ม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 มันมันมาจากไหนวะบุ๋มบุ๋มเลยวะบันนี้ย่างไปอีก I'm sorry sorry ภาษาเขาเขาตอบไป
เออ
no no บุ๋มบุ๋ม I'm sorry sorry แต่ว่าบุ๋มบุ๋มกูบ่เข้าใจดอกว่ามึงถาม
มันมันขอโทษมันเข้าใจผิด
บอก
เอาเพราะว่าเออก็อ่ะมันเอาเอากล้อง
ว่าไม่ไปยืนยุกกับข้าว
เออนะมันนึกว่างั้นแหละใช
นี่ยั่งก่อน
อันเนี้ยอันนี้เขานึกว่าไปอัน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 ไปเซลนะเออไป
โอเซล
เออเออ
ทูอพอ
โอเค
ตายแล้
เขานึกว่าเธอไปเซลไงก็เลยถามเขา
ว
เธอ
no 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 sale I'm free free
โอ้ยูยูยูโคโค่
เฮ้ยโกโก้แย่แย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปมามาเดี๋ยวมันว่าแมนแค่ภาษาอังกฤษได้ตอนนี้
บอกคันว่าคันว่าบุ้มบุ้มมันบอกเข้าใจไหมต้องว่าอ่าโคโค่นัดเขาจะหมูจักเลย
โคโคนัท
เออเขาไปยืนอยู่ป่าเขา
โอ้โอ้โคโคนัทอยู่ใต้ต้นมะพร้าวละเตียง
เอ่อ office in coconut
ไปยืน เขาก็เลยอันนี้ว่ากระทั่งไหนมึงกับว่าว่าอันนี้เนาะ
number ten ว่าจีบ้านอยู่อยาก
เหี้ยหัว
คิดว่าออกกันนั้นมันยังอยู่บุ๊ก
ขึ้นไม่ออกเลยใช่ไหมว่าว่าจะขึ้นพ่อ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ถึงบ้านน้องแล้วนะคะ บรรยากาศก็กำลังรวบรวมศิลปินอีแม่กำลังเห็ดอีหยังเงินอีแม่กำลังกินกระปุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย.